ป๊าด เบิ่งพี่น้อง สาวภูพานนึกว่าไข่ไก่ <laughs> เฮ้ย คุณอลิสา เห็ดอะไรน่ะ
นั่นน่ะสิ โอ้ย เฒ่า
โอ้ เฒ่าแล้วนี่
ดมมันหอมบ่
กินได้อยู่นะ
เห็ดดิน ไปค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางเนาะค่ะ ขึ้นภูเพื่อที่จะไปเก็บเห็ดเผาะ รอบบ่าย 3 เนาะค่ะพี่น้อง เสียงหมาคือมาหอมแต่ไกลแท้เนาะพี่น้องเอ้ย พู้นล่ะพี่น้อง ภูที่เราจะขึ้นไปหาเห็ดเผาะค่ะ ปีนี้เนาะค่ะพี่น้อง คือจะเป็นปีสุดท้าย ครั้งสุดท้ายของปีเนาะค่ะ ที่สาวภูพานจะมาเก็บเห็ดเผาะแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พบพ้อกับสาวภูพานยามบ่ายๆ แลงๆ ค่ะพี่น้อง สาวภูพานกะมาเก็บเห็ดค่ะ กับคุณแมนแล้วก็คุณอลิสา อันนี้คือเป็นป่าใหม่เด้อค่ะพี่น้อง บ่าย 3 เนาะค่ะ ตอนนี้เฮาก็สิเก็บเห็ดได้ประมาณ 4-5 โมงนี่แหละค่ะพี่น้อง ป๊าด ที่โทรมาฮอดแล้วก็เห็นเลยค่ะ นี่ นี่ค่ะพี่น้อง ป๊าด นี่ยังบ่ได้ขึ้นภูอยู่ค่ะ นี่จ้า เบิ่งแน่ค่ะ ปาดติโท พี่น้องเบิ่ง เห็นคือสิมาหมานแท้บัดนี้ อื้อหือ เบิ่งแน่จ้า นี่ค่ะ นั่น คือจะมาหมานแท้ ก่อนหมู่แท้เนาะพี่น้องเอ้ย นี่ นี่จ้า นี่ นี่ นี่
มันโผล่นี่แหละเนาะ
โผล่ขึ้นนี่เลยจ้า หาง่ายแน่นอน <laughs> คุณอันบ่แม่นเจ้าย่างเหยียบแล้วบ่จ้าอ้าย แม่นอ้ายย่างเหยียบแล้วบ่อ้าย <laughs> ป๊าดติโถ แบบน้ำเซาะแฮงเลยเนาะ มึงแน่ค่ะ แถวนี้น่ะนะ ยังบ่ได้ฮอดไสอยู่จ้ะ หาแถวนี้ก่อน คุณอันเบิ่งเบิ่งค่ะ นี่จ้ะอ้าย นี่ นี่ ป๊าดติโถ เบิ่งค่ะนี่
คักแท้ล่ะ
ยังบ่ได้ขึ้นภูเลยจ้ะ <laughs> อยู่ตรงใต้ภูเลยเนาะ อ้ายเนาะ
บ่แม่นตินี่นะ
ใช่ล่ะ นี่ บ่เห็น <laughs> แม่นอยู่ นี่นะ ปาดติโถ อื้อหือ มาเบิ่งดู น้ำหมู่นี่ล่ะเป็นตามีอยู่เด้ น้ำมันเซาะเนาะ
น้ำมันพัดเชื้อเห็ดมาตั้งแต่เฮิงแล้ว
แม่นจ้ะอ้าย เบิ่งแน่ค่ะ คุณแม่นกับคุณอลิสาเห็นไปบุอ้ายเอ้ย เฮาก็เก็บเอา เก็บเอาโลด พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ซุมเพิ่นก็ได้ อยู่ทางพุ้น กำลังหาจักหมู่ตังไงคือกันตอนนั้นอ้าย นั่น เห็นแล้ว เห็นแล้วพี่น้อง นี่จ้า สองดอก สองดอก นี่ ดอกน้อยๆ ก็เอา <laughs> ว้าย คุณแมน คุณอย่ามาหาเว้าทั่วทีปทั่วแดน
เห็ดละโงก เห็ดละโงก
เห็ดละโงกอะไร เจอแล้วสองดอก สาวภูพานว่า ว้าว คุณแมน คุณแมนดูนี่ โอ้ ดู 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 ให้ดูเฉยๆ นะ <laughs> นี่ <laughs> ดอกใหญ่มากเลยคุณแมน
ผมหาเพื่อนก่อน
เอากวาดเลย เดี๋ยวสาวภูพานเก็บเอง
นี่
ป้า <laughs> จะเอามาตีน เอาตีนเหยียบแบบนี้ก็ไม่ได้นะคุณแมน อื้อหือ
หาหมู่มันก่อน
มือตบยังพอว่านะ ตีนเหยียบนี่ไม่ไหวนะ อื้อหือ เจอเห็ดเผาะแล้วจ้า เบิ่งเนี่ยค่ะ นี่ พอได้เก็บ พอได้เก็บจ้าพี่น้อง นี่ มีอีกไหม มีอีกไหม โอ้ ยังมีอีกอยู่ อื้อหือ เบิดหรือยัง โอ้ นี่พี่น้อง นี่ นี่ นี่จ้า น้อยจังเลยอันนี้ค่ะ ไม่สมบูรณ์ค่ะพี่น้อง
เอาอยู่คนเดียว
มันไม่มีหรอกคุณแมน เอาหมดแล้ว <laughs> เอาหมดแล้วค่ะ ไม่มีค่ะคุณแมน เจ้าจะมาญาติ โอ้ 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 โอ้
เอาผมให้คุณดอกนี้เอา นั่นๆๆ
ไหน
ขาวๆ นะ
โอ้ คุณแมนใจดีมากเลย
ต่อไปก็ห้ามแย่งผมนะ
<laughs> ถ้าโดนเจอดอกใหญ่สาวภูพานก็จะไปญาติเอานะคุณแมน
นี่เป็นเพราะคาดผมนะ
<laughs>
ไปหาข้างบนดีกว่า
คุณแมน นี่
ไหนๆๆๆ
ไม่ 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 ดอกใหญ่ ดอกใหญ่
ไหนไหนไหน โอ้
อี
บ่ทันจ้อย
ไหนของเจ้านะดูหน่อยสิ
นี่
ป๊าดติโถ
ไหนของเจ้าอยู่ไส
ของข่อยได้น้
โอ
อ้ยหนึ่ง
เอาไปทำไมนี่
มันกินได้
หอยอะไร
หอยหอม
เออเมื่อกี้ทำไมมันเหม็นซะ
อุ๊ยมันอร่อยมากเลยนะคุณแมน
โอ้คนลิ้นการเนาะอาหารกินมาได้ไงได้ทั้งหอยได้ทั้งเห็ด
ลิ้นการอะไรโอ้โหได้นิดเดียวเอง ว้าว
อ๋อ นี่
นี่
ลูกมันลูกมัน
มันไม่สมบูรณ์
มันแฟบแล้วบ่
คุณแมนเจ้านี่
โอ้
ตัวแต่ค่อย
เอา เอาซะ
โอ้ โห
มันแม่เธอ
อือหือ น้ำเต็มเลยพี่น้อง ฝนดีคักเนาะนี่ เนี่ยจ้า ลำธาร ฝนตกเมื่อวานมาสันสาวบ้านว่าจ้ะพี่น้อง วันนี้สาวภูพานกับทีมงานก็หาเห็ดแบบลำบากลำบนมากเลยจ้าพี่น้อง เพราะว่าเห็ดใกล้จะหมดฤดูกาลแล้วเนาะค่ะเห็ดเผาะ เดี๋ยวก็จะเป็นเห็ดปวกเห็ดละโงกแล้วจ้า มื้อนี้ก็คงสิเป็นมื้อสุดท้ายแล้วล่ะที่สาวภูพานกับทีมงานสิมาหาเห็ดเผาะเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวก็จะได้รอไปเก็บเห็ดละโงก กับ เพื่อนๆแล้วจ้าพี่น้อง โอ้ย่างขำน้ำมาเบิ่งค่ะพี่น้อง เห็นเห็ดจ้าเบิ่งค่ะ นี่ สองดอกค่ะพี่น้อง เฮียงกันบักใหญ่ค่ะ เนี่ย นี่ค่ะเบิ่งเนี่ยค่ะป้าติโถ งามหลายเด้อจ้าพี่น้อง นี่เบิ่งพี่น้องอยู่ในหลืบหิน นี่จ้ะ นี่ โผล่ออกแบบนี้เลยพี่น้อง จะบ่หลายเด้อจ้าเพราะว่า น่าจะ เหลือหลงตาเนาะจ้าพี่น้องนี่ค่ะ หลงตาตัวอันเก่าที่มันออกแต่โดนแล้วนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เห็ดเผาะตอนนี้ก็ มีอายุแล้วเด้อจ้า เห็ดเผาะมีอายุแล้วตอนนี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ก็จะเป็นประมาณนี้ สองดอกเฮี้ยงกันจ้ะพี่น้อง อือหือ อยู่ในทางน้ำไหลเลยพี่น้องมึงค่ะ นี่หนึ่งลูกนี่ นี่จ้ะพี่น้องมึงค่ะ หน่วยบักใหญ่ อือหือ นี่จ้า ส่งให้ หน่วยบักใหญ่นึง นี่พี่น้อง ได้เทื่อละดอกสองดอกนี่จ้า บ่เห็นหลายดอกเพราะว่ามันสิหมดแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง คะแนนเห็น เบิ่งค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง ที่สาวภูพานหาได้จ้ะ มื้อนี้ ได้น้อยๆนึงค่ะ เบิ่งพี่น้อง ปาด หน่วยบักใหญ่อยู่ในร่องน้ำจ้ะ ยุงก็หลายหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ค่ำมาแฮงยุงหลายเด้อจ้า อยู่ในป่าน่ะ คุณแม่น คุณอลิสา คุณอันก็อยู่นำกันเบิดค่ะพี่น้อง อยู่ฝั่งพุ้นน่ะ เดี๋ยวสิย่างไปหาซุมเพิ่นเด้อจ้า ได้หลายแล้วไปบุ คือกลมเงยกลมเงยอยู่ทางพุ้น กิโลละดอกแหมพี่น้อง ย่าง <laughs> เพื่อสิเห็นแต่ละดอกจ้า หายากลำบากแล้วทุกมื้อนี้พี่น้อง มาถึงคุณอลิสากับคุณแมนแล้ว
นี่ไง
ตอนนี้ โอ้โห หน่วยใหญ่มากเลย
นี่ไง
อือหือ คุณแมนเดินกายสงสัย
นั่นไงคุณเอาซีตัวนั้นน่ะ นั่นน่ะ ในใบไม้นะ
อือหือ เอาเลย คุณอลิสา คุณแมนเดินกายเมื่อกี้
เอาบ่
สงสัยเฒ่าแล้ว คุณแมนน่ะเฒ่าแล้ว
เอาฟางแล้ว
<laughs> ก็เลยมองไม่เห็น เอาเลยคุณอลิสาเอาเลย
2 เม็ด
อือหือ
เหลือส่ำนี้
ไหนในข้องนั่น เต็มหรือยัง โอ้โห
<laughs>
พอได้กินอยู่ โอ้ย
ประมาณ 1 ขีด
ลำบากมากเลยนะ พวกเราหาเห็ดวันนี้นะ
สามคนเราต้องได้คนละกิโลนะ
โอ้โห เดินนี่
คนละกิโลไม่กลับนะครับวันนี้
เดินถึงแล้ว 3 กิโลนะ
ยุงลายก็หลายหลาย
ปีนี้คงจะเป็นปีสุดท้ายแล้วเนาะคุณแม่เนาะ
ไม่ใช่ปีสุดท้ายสิ เขาเรียกว่า
ไม่แล้วปีสุดท้ายที่เราจะหาเห็ดเผาะ
ปีสุดท้ายจะหาเนาะเป็นวัน พูดยังไงดีล่ะ พูดเป็นลางนะคุณ
วันสุดท้ายวันสุดท้าย
วันสุดท้ายของการหาเห็ดเผาะ
ใช่ เจอกัน เห็ดละโงก
เห็ดละโงกเห็
เห็ดแดง
ดดิน
เห็ดหลายๆเห็ด แต่ไม่ใช่เห็ดเผาะเนาะคุณแม่เนาะ
ครับผม อันนี้จะหมดแล้วล่ะ
อือหือพี่น้องเบิ่งจ้าอยู่ในร่องน้ำ2 เม็ด2 เม็ดจ้ะ อือหือ ดอกใหญ่มาก พี่น้องเบิ่งค่ะ นึกว่าก้อนหินว่างโคโลอยู่ น้ำไหลจนกับว่าไหลไปน้ำแล้วค่ะ พี่น้อง อันดอกใหญ่หลายจ้ะ หาแบบในทางน้ำไหลเลยจ้า กิโลละดอกค่ะพี่น้อง ยางนะคะ นี่พี่น้อง หนึ่งดอกจ้า นี่จ้ะ แล้วก็ นี่ค่ะพี่น้อง หนึ่งดอกจ้า นี่จ้าพี่น้อง สองดอกสองดอก บอกละสองดอกค่ะ มองละดอกสองดอก อือหือ นี่ค่ะอีกหนึ่งดอกหนึ่งดอกนี่ จ้า อือหือพี่น้องเบิ่งจ้ะ อยู่แต่ในหลืบพี่นะเบิ่งค่ะ หนึ่ง สองนี่จ้ะ สองหน่วยค่ะพี่น้อง หมองละหน่วยสองหน่วยค่ะ พอได้เก็บอยู่ค่ะ อือหือ นี่ นี่จ้า นี่ นี่พี่น้อง นี่จ้า หาตามร่องน้ำไปจังซี่ละพี่น้องมึงค่ะ พอได้เก็บจ้ะพี่น้อง หาเลาะอีกก่อนจ้า นี่จ้ะพี่น้องมึงค่ะ นี่ เดินเก็บแบบนี้เลยจ้า นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ นี่จ้า นี่จ้ะพี่น้อง นี่ นี่จ้า เบิดแล้วบ่ เบิดแล้วจ้า พี่น้องเบิ่งจ้า นี่ค่ะ กำลังจะลงแล้วนะคะนี่ เห็ดก็ยังได้อยู่จ้า ค่อยๆเก็บ ค่อยๆหาไปนะคะพี่น้อง เริ่มค่ำแล้วจ้า ตอนนี้ก็ได้ เห็ดก็ได้ประมาณนี้แล้วค่ะพี่น้อง สมาชิกเฮาเหลืออยู่สองคนเนาะ เฮียลิซา เหลืออยู่สองคนเฮา คุณแมนก็หายไม่รู้ไปไหน พี่น้องเอ้ย สงสัยเขาเอาเฮามาปล่อยปลาหรือเปล่า คือพี่ลิซา
แต่เฮาก็มาได้มอง
แม่น เฮาหมานอยู่เด้อ เฮานั่น หมานจนหลง <laughs> จนหลงกับอัน เขาจักไปไส สองคนพญาสักเขาเจ้านะ คุณอันกับคุณแม่นหาย เหลือแค่สาวภูพานกับคุณอลิสาสองคนตอนนี้ค่ะพี่น้อง เลาะหานำป่านำดงนำนี่ล่ะ ยุงก็เยอะมากๆเลยพี่น้อง นี่จ้า นี่ พี่น้อง เห็ด เบิ่งจ้ะ เห็ดปงแน่นี่เนาะนี่ เห็ดดิน สาวภูพานว่าจ้ะ เอาไปให้แม่เบิ่ง <laughs> เพื่อความแน่ใจเนาะค่ะพี่น้อง ป๊าด เบิ่งพี่น้อง สาวภูพานนึกว่าไข่ไก่ เบิ่งเนี่ย พุ้นน่ะ บักใหญ่นึงแหม คักแท้ มีหน่วยเดียว <laughs> ฝนตกถืกเนาะ เบิ่งเนี่ย ดีจ้าพี่น้อง รวมกับของคุณอัน ก็ได้หลายอยู่จ้า
โอ้ พอได้อยู่นะสาวภูพาน
แม่นจ้า สามป่า <laughs> เพื่อสิมาเนาะ คุณอันก็บ่าย 3 แล้วค่ะ ก็ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่จ้า แต่ว่าปีนี้เนาะค่ะพี่น้อง คือจะเป็นปีสุดท้าย ครั้งสุดท้ายของปีเนาะค่ะ ที่สาวภูพานจะมาเก็บเห็ดเผาะแล้วค่ะพี่น้อง น่าจะหมดฤดูกาลเห็ดเผาะแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันเนาะค่ะ ฤดูกาลเห็ดระโงก เห็ดปวก เห็ดแดงเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้สาวภูพานก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ